จ้าพี่น้อง ฝนคือสิตกนี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศดู อยู่นำฮั้วนำสวน ออกมาพาคนงานมาตัดดอกไม้ เบิ่งดูพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้ามื้อนี้คือฝนสิตกนี่ ข้อยสิตัดดอกไม้แล้วบ่นี่ ฝนสิมาแล้ว ผู้ไปเอารถยังบ่ทันมาอยู่ เอารถมาแจเข่งดอกไม้เข้าบ้านพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เป็นจั่งใด เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แม่บัวมาถ่ายบรรยากาศฝนจะตกให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ฝน พาชมเที่ยวบรรยากาศพี่น้องเอ้ย พาเที่ยวชมบรรยากาศ อันนี้ดีนี่นี่พี่น้อง มื้อวานมันตกคราวเดียว ทางมันบ่เละ ถ้าตกโดนกว่านี้นี่ รถเข้ามาบ่ได้เลยล่ะพี่น้อง ถางป่าออกแล้วพุ้น ป่าบักสีดาพี่น้อง อันนี้ก็ป่าข้าว ข้าวงามงาม ถืกน้ำ เพิ่นได้น้ำพี่น้องเอ้ย หว่างหนึ่งหั่น มึงดูเหลือง ว่ามันสิตาย บัดนี้ได้น้ำแล้วบาดนี้ พาเที่ยวชมบรรยากาศ บรรยากาศฝนตก น้ำไหลไอ้นี่พี่น้อง น้ำไหลท่อ พุ้นน่ะ น้ำเซาะดินทรายลงมาถมข้าวพี่น้องเอ้ย นี่มันไหลลงนี่ เอาปลามาปล่อย เขามาซอดปลาตายเบิดพี่น้อง แม่บัวปลูกพริกไว้นี่ติดแล้ว ยังแต่สิเอาปุ๋ยมาใส่ แล้วนำดอกไม้ค่อยสิเอาปุ๋ยมาใส่ เอาขี้ไก่มาใส่ก็บ่ได้ถมพี่น้อง คือสิไปนำน้ำเบิดแล้วล่ะ บัดนี้แม่บัวสิเอาปุ๋ยมาใส่บาดนี้ สิเอาปุ๋ยมาหยอด ซ้ำฝนตก ถืกปุ๋ยนี่ก็ตึบขึ้นดอกนี่ เป็นดอกแล้ว เป็นดอกคาหนานแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นบักพริกข่อย เป็นดอกคาหนานแล้ว ถางป่าออก ต้นบักนาวพี่น้อง อันนี้ต้นบักนาว ถางป่า เอาเครื่องตัดหญ้าตัด ลูกชายตัดให้เนาะค่ะ ชายตัดให้ เบิ่งน้ำในคลอง น้ำฝนไหลลง น้ำเป็นแบบนี้ พี่น้องเอ้ย กบ กบโดดน้ำ พุ้นน่ะ ต้นบักนาว อันนี้หมากไอ้หูดหาวบักนาวโห่พี่น้อง บักหูดหาวบักนาวโห่เด้นี่ แล้งคักหลายว่างหั้น เป็นดอกกะโลนถิ่มเบิดพี่น้อง เบิ่งดอกมันงามบ่พี่น้อง หูดหาวบักนาวโห่ หน่วยมัน มีหน่วยอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งหน่วยมัน เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ บักหูดหาวบักนาวโห่พี่น้อง เป็นยาเด้ค่ะนี่ เป็นยา ยาลดความดัน ยาไอ้ กำลังป่งยอด กำลังออกดอกพี่น้อง นี่ มีต้นเดียว แม่บัวเอามาปลูกไว้เนาะค่ะ กำลังแตกยอดขึ้น กำลังออกดอก แซ่บๆ เด้พี่น้อง จิ้มพริกเกลือเนาะค่ะเนาะ จิ้มพริกเกลือ เพิ่นออกไปชุดหนึ่งแล้ว กินไปเบิดชุดหนึ่งแล้วนี่ เพิ่นเริ่มจะเป็นอีกแล้วนี่ เริ่มจะเป็นหน่วยอีกแล้ว มะหูดหาวมะนาวโห่ ถอดยอดขึ้น กำลังออกดอก กำลังเป็นดอก แม่บัวมักกินเด้พี่น้อง ถ้าหน่วยสุกมันสิออกสีน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยที่มันสุกมันจะออกสีน้ำตาล มันจะออกสีน้ำตาล หน่วยหนึ่งเป็นสีขาวๆ พี่น้อง มันคือเป็นสีนี่เนาะ เป็นสีขาวๆ หน่วยบ่ดกดอกจ้า เพราะว่ามันเป็นไปสุดหนึ่งแล้วพี่น้อง หว่างแล้งๆ หั่น ฝนตกหลายดอกโลนดอกขู บัดนี้เพิ่นเพิ่งจะเริ่มถอดยอด กำลังออกดอกอีกนี่เนาะค่ะพี่น้อง จ้า แม่บัวมักกิน แม่บัวว่ามันแซ่บ ส้มแซ่บ แล้วก็เป็นยาพร้อมเด้พี่น้อง เป็นยาพร้อม บักหูดหาว บักนาวโห่ อันนี้บักนาวบ้านเฮา นี่ บักนาวบ้านเฮาพี่น้อง บักนาวบ้านเฮา ต้นนี้ออกดอกเต็มอยู่ บัดนี้มาแล้งฮัดละโลนเบิดพี่น้อง หญ้าท่วมเนาะ หมากโลนออกเบิด พาชมบรรยากาศ คือฝนจะตกนี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ ดก บักนาวดก ดกพี่น้องเอ้ย โลนเต็มขี้ดิน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ เป็นก้อนอยู่หน่วยเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ เหลืองเอ้อเฮ้อ ลูกเพิ่งมาตัดหญ้าออกให้ค่ะพี่น้อง ตัดหญ้าออกจากต้นบักนาวยังบ่ทันได้แล้ว เพิ่นไปงานก่อน เพิ่นได้ไปแล่นงาน เพิ่นได้ไปแล่นงานแล้วก็เลยตัดหญ้าให้แม่บ่แล้ว ว่าสิเอารถไถดันออก เพิ่นว่าบ่ต้องดันดอกแม่ มันได้กินหน่วยแล้ว คันดันออกนะมันสิ ซั่วปลูกกะซั่วสิได้กินว่าซั่น เพียรเอาไว้โลดพะนะว่า เพียรไว้เลยว่าซั่น เพิ่นเสียดายมัน เพิ่นเห็นหน่วยมันงามค่ะพี่น้อง หน่วยงามอีหลี หน่วยดก หน่วยงาม แม่บัวสิมาตอนออกไปปลูกไว้จักเก้าต้น 10 ต้น คันหาจั่งใดแม่บัวก็สิดันออกอยู่พี่น้อง มันค่อยบ่กีดขวางทางหม่องเฮาปลูกเฮาฝัง ค่อยบ่กีดทางเฮาเนาะค่ะ จ้า ท้ายคลิปนี้ กดไลค์ให้แม่บัวได้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนำแหน่เด้อค่ะเด้อ จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ